สวัสดีจ้า วันนี้ขอนำเสนอเมนูน้ำพริกกะปินะจ๊ะ เป็นเมนูยอดฮิตนะจ๊ะ นี่เลยจ้า เตรียมครกเรียบร้อยนะจ๊ะ หลังจากนั้นใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า แสบใส่กระเทียมสามกลีบนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ตำตำตำเลยจ้า ใส่พริกขี้หนูลงไปเลย นี่ใครชอบเผ็ดใส่เผ็ดเยอะๆเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ ก็ตำตำตำอีกเช่นเคยนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปแสบจะใส่เป็นกะปินะจ๊ะ กะปิอันนี้หอมมากเลยนะจ๊ะ ส่งตรงมาจากระยองเลยนะจ๊ะ นี่ หลังจากนั้นบีบีบีตำตำให้เข้ากันเลยจ้า หลังจากนั้นนะจ๊ะแสบก็จะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะทุกคน วันนี้แสบขอใช้เป็นน้ำตาลทั้งสองอย่างเลยนะจ๊ะ ขั้นแรกใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยเม็ดมะเขือพวงนะจ๊ะ ใส่ลงไปตำตำตำให้เข้ากันนะจ๊ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก หลังจากนั้นแสบก็จะใส่เป็นกะปิกุ้งหวานนะจ๊ะ เป็นกุ้งตัวน้อยๆนะคะ เวลาตำหรือเวลาทานเราจะได้สัมผัสถึงกุ้งด้วยนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำตาลทรายอีกสักนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำพริกกะปิวันนี้ของแสบจะออกรสหวานเค็มนะจ๊ะทุกคน ใครชอบรสไหนก็จัดไปเลยจ้า หลังจากนั้นเติมน้ำซุปลงไปนะจ๊ะ หรือว่าเป็นน้ำอุ่นก็ได้นะจ๊ะ ค่อยๆโคนลงไปนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่น้ำอุ่นเดี๋ยวมันจะเค็มนะจ๊ะทุกคน วิธีการทำก็มีหลากหลายแบบนะจ๊ะ แต่อันนี้เป็นสูตรของแม่แสบเองนะจ๊ะ ก็เลยนำมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันนะจ๊ะ นี่ ตอนนี้นะจ๊ะ ขั้นตอนนี้ใส่น้ำมะนาวลงไปเลยจ้า แสบใช้มะนาวจำนวนหนึ่งลูกนะจ๊ะ นี่ ใครชอบรสไหนก็จัดไปเลยนะจ๊ะ อย่างที่แสบบอก สำหรับเมนูนี้นะจ๊ะ แสบก็ทำทานบ่อยมากเลยนะคะทุกคน หลังจากเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้า เททั้งครกนี่เลยจ้า นี่ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งเมนูนะจ๊ะ สำหรับน้ำพริกกะปินะจ๊ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ แสบก็จะทานคู่กับ ปลาทอดนะจ๊ะ นี่ขอโรยหน้านิดนึงนะจ๊ะ ใส่เป็นมะเขือพวงและพริกชี้ฟ้าเลยไปนะจ๊ะ นี่ เวลาทานจะได้กรุบกรับกรุบกรับนะจ๊ะ นี่สำหรับผักก็จะใส่เป็นบรอกโคลีนะจ๊ะ อื้อหือ หอมยั่วๆเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวแสบจะลองชิมให้ดูนะจ๊ะ จิ้มจิ้มจิ้มไปเลยจ้า สำหรับเมนูนี้นะจ๊ะ แสบหวังว่าทุกคนคงจะชอบทานเหมือนกันนะจ๊ะ นี่อร่อยมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะจ๊ะทุกคน สำหรับ คลิปวันนี้แสบขอตัวก่อนจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวจะแอบไปทานข้าวก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะต้องทำงานต่ออีกแล้วทุกคน อื้อหือ อร่อยแบบนี้นะจ๊ะ ต้องยกนิ้วให้เลยจ้า